สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมลุงล้านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปีใหม่ก็ผ่านมาประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า วันแล้วนะครับ เออ ก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอสิ่งแรกนะครับ ทุกท่านคำว่าครั้งแรกนะครับ บอนสีต้นแรกของผม หรือจะพูดง่ายๆคือบอนสีต้นแรกของชีวิตครับ ที่ให้มันมีที่ให้มีบอนสีต้นต่อๆไปนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้มีบอนสีต้นต่อไป พูดง่ายๆสั้นๆบอนสีต้นแรก ที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้มีบอนสีต้นต่อไปนะครับ ทุกท่านอาจจะมีคำว่าครั้งแรกนะครับ บางคนอาจจะมีรถเอ้ยรักครั้งแรกนะครับ ความประทับใจความฝังใจมันต้องมี บางครั้งอาจบางคนอาจจะมีรถคันแรกนะครับ อย่างก็ตามตามนโยบายของภาครัฐตั้งแต่สมัยก่อน บางคนอาจจะมีบ้านหลังแรกอย่างนี้ครับ ทุกคนต้องมีสิ่งแรกนะครับ เข้ามาในชีวิตของตัวเองนะครับ เหมือน เหมือนผมเช่นกันครับ อาจจะมีบ้านหลังแรก รถคันแรก เออ มาวันนี้ผมจะมาบอก จะมาโชว์บอนสีต้นแรกของชีวิตนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมมีบอนสีต้นต่อๆไปนะครับ บอนสีต้นนี้ก็สวยนะครับ ความหมายของคืออำนาจวาสนานะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ผมได้มาก็ประมาณ หลายเดือนแล้วนะครับ ว่าจะโชว์หลายครั้ง แต่ก็เกิดปัญหาก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาโชว์นะครับ วันนี้จะมาโชว์บอนสีต้นแรกนะครับ มาให้ดู เรามาดูครับบอนสีต้นแรกของผมจะสวยงามขนาดไหนสนนราคาก็ไม่แพงหรอกครับ ไม่แพง เรามาดูครับ <coughs> นี่ครับ บอนสีต้นแรกของผม นี่นะครับ เขามีนามว่าฮกหลงครับฮกหลงฮอนกฮูกกอไก่หอหีบลอลิงงองูฮกหลงนะครับ แปลว่าอำนาจวาสนานะครับ เป็นบอนสี เป็นบอนสีโบราณที่มีสีสวยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกใส่กระถาง วางไว้หน้าบ้าน เพื่อเสริมบารมีแก่บ้านและผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ นี่นะครับ มีคนกล่าวกันว่านะครับฮกหลงนี่ถ้าพอเขา กัดสีเต็มใบนะครับ หมายความว่าโตได้ที่กัดสีเต็มที่นะครับ ใบของเขาจะมีชมพู สีชมพู กระดูกใบจะเป็นสีขาวหรือสีเขียวอย่างนี้นะครับ ยิ่งแก่ยิ่งดูดีนะครับ เหมือนคนนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งดูดีนะครับ นี่แหละครับคือบอนสีฮกหลงนะครับกับความหมายของคนก็คือยิ่งแก่ยิ่งดูดี บอนสีกับฮกหลงครับ ยิ่งแก่สียิ่งสวย ถ้าเปรียบเป็นคนก็ยิ่งแก่ผมก็ดอกเรามาสวยงามอย่างนี้ครับผม นี่นะครับบอนสีฮกหลง คือบอนสีต้นแรกของผมที่มีมา ผมได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มันมีประวัตินะต้นนี้นะ ผมซื้อจากทางออนไลน์มา ซื้อทางออนไลน์มานะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท มาครั้งแรกมีสองใบนะครับ ใบอย่างนี้แหละครับ ใบเขียวใบหนึ่ง แล้วก็ใบสีชมพูอย่างนี้ใบหนึ่ง แต่ต้นเล็กกว่านี้ มาเลี้ยงอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ บังเอิญเจ้าหนอนเจ้ากรรมนะครับ หนอนที่ชอบกินต้นบอนนะครับ ตัวสีเขียวนะ ทีแรกผมก็เห็นมันกินใบเขียวก่อนนะ ผมก็ไม่สงสัยเลยนึกว่าแต่นกหรือแมงอะไรมากัดนะครับ พอมาวันหลัง โอ้โห พักพวกกินสักใบเกลี้ยงเลย หายใบเลยครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรก็ตัดทิ้ง ก็คอยเลี้ยงพงบพงมขึ้นมาครับ จนมันได้เป็นสี่ใบเหมือนอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม นี่แหละครับฮกหลง เป็นบอนสีที่สวยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ไปหาได้นะครับ ช่วงนี้ประมาณกระถางอย่างนี้ก็ประมาณ ถ้าไปหาตามร้านต้นไม้ก็ สองสามร้อยนะครับ นี่ของผมนี่ครับบอนสีต้นแรกนะครับ ถ้าใครอยากมีบอนสีต้นแรก เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เป็นบอนสีต้นต่อต่อไป ไปหาครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีฮกหลงเหมือนผมก็ได้นะครับ ของผมนี่คือเอฟตอนนั้นสั่งทางออนไลน์ตอนนั้นก็เห็นว่ามันถูกมันสวยดี สั่งจังหวัดเชียงจากลำปางนะครับ เป็นสาวลำปางนะ สาวเหนือเจ้าเจ้านี่งามเต้ๆนะครับ จะเลี้ยงไว้นะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยให้พอเขาเป็นพุ่มใหญ่ๆ มันก็จะแตกใบมากๆนะครับ นี่เพิ่งได้สี่ใบนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยงบอนนี่ก็มันดีอย่างหนึ่งนะครับทำให้เราเพลิดเพลินนะครับ เออ อยู่กับมันได้ทั้งวันนะครับ ทำอะไรสักพักก็เดินมาส่อง เดินมาส่องก็เออ ก็ดีนะ มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ดีกว่าเราไปหาแทงสนุกสนุกนะ เออ ดีกว่าไปหานั่งกินเหล้า มานั่งดูบอนสี เออ ตื่นเช้ามากัน กาแฟแก้วหนึ่งมานั่งดูสีของบอนดูการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมันก็เพลินดีนะครับ มันก็มีความสุขอย่างหนึ่ง เป็นความสุขทางใจของคนนะครับ เออ โอเคนะครับ นี่แหละครับ คือบอนสีต้นแรกของผมฮกหลงที่แปลว่าอำนาจวาสนานะครับ ใครใครที่อยากมีบอนสีต้นแรกนะครับ ไปหามาเลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นบอนสีอะไรก็ได้ที่เราชอบ ที่เราสามารถจับจองได้นะครับ แต่ของผมเป็นฮกหลงนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณนะครับฮกหลงฮกหลงนะครับฮกหลง สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ